สวัสดีครับผม FC รถไถฟอร์ดครับพี่น้อง เดี๋ยวคลิปนี้ก็มาเบิ่งอาจารย์ใบครับผม อาจารย์ใบรถไถฟอร์ดครับผมนี่ ดันดินถมหนองครับบัดนี้ ถมหนองสิเตรียมปลูกบักแตงครับผมนี่ สิถมมาเลยนะครับพี่น้องนี่ ถมมาเลยครับพี่น้องนี่ เบิ่งติล่ะ ลีลาการดันดินของเพิ่นผู้ใบครับผม อัดมาเต็มใบมีดเลยครับนี่ สิอัดลงหนองเลยนะครับนี่ ถมหนองนี่เลยครับผมนี่ สิปลูกบักแตงครับผม ไปปลูกบักแตงครับ ไปพี่น้องเอ้ย เบิ่งติล่ะ ดินโพนสูงๆ เอาลงมาให้เบิดเลย เฮ้ย เบิ่งติล่ะ ป๊าด พี่น้องเอ้ย โอ้ย ได้ใจหลายครับพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ ได้ใจหลายครับพี่น้อง เล่นเตี้ยละเล่นกับเพิ่นผู้ใบรถไถฟอร์ดครับผม เพลาเดียวครับ เครื่อง T5 ครับรุ่นนี้ เป็น 6600 FC ท่านใดสนใจรถไถฟอร์ดก็อย่าลืมนะครับเด้อ สั่งจองได้ครับ สั่งจองได้ครับผม ช่วงนี้บอกไว้ก่อนเลยว่า โอ้ย ทางอู่อาจารย์เพิ่นก็ โอ้ย รถติดจองหลายครับช่วงนี้ รถติดจองหลายครับ บ่ว่าสิเป็น ส่วนใหญ่สิเป็น 6010 กับ 6600 ครับ คนนิยมช่วงนี้ แต่ว่าชุดนี้น่าสิเป็น 6010 ครับ หลายกว่า โอ้ หลายคันครับ เฮ็ดนำบ่ทันเลยอาจารย์ว่าช่วงนี้ เฮ็ดนำบ่ทันครับผม นี่ล่ะ สิเป็นสไตล์นี่ แต่ว่าระบบสีนี่เฮาสั่งได้ครับผมนี่ ระบบสีเฮาสั่งได้ครับ สิเป็นสีโทนเลยบ่ หรือว่าสิเป็นแบบบังโคลนขาวก็ได้ครับผม เบสถ่วงล้อก็สิเอาสีใดครับ สั่งได้ครับ สั่งได้ครับผม หรือว่าสิเป็นกระทะสีส้มสีหยังก็ว่าไป แล้วแต่ FC หรือว่าแล้วแต่ลูกค้า แล้วแต่ลูกค้าสั่งครับผม ลูกค้ามักแนวใดก็สั่งได้ครับ อาจารย์เพิ่นจัดให้ได้เบิดครับผม โอ้ย อย่าถอยมาข้างนี้นะ มันสิล่ม สั่งได้ครับผม ช่วงนี้รถติดจองหลายครับ เอ้ย ผู้ใดสนใจรถแทรกเตอร์ฟอร์ด หรือว่ารถไถฟอร์ด เพลาเดียวเฮานี่ครับ หรือว่าสิติดต่อมาทางช่องบ่าวเมืองศรีก็ได้ หรือว่าสิสายตรงหาอาจารย์เลยก็ได้ครับผม เดี๋ยวผมบอกเบอร์โทรให้ครับ เดี๋ยวผมบอกพิกัดให้ พิกัดเพิ่นก็อยู่บ้านขี้เหล็กครับผม บ้านขี้เหล็ก ตำบลห้วยหินลาด อำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด ช่วงนี้ก็รู้สึกว่า หว่าง 2-3 มื้อนี่ก็มาส่งของจังหวัดศรีสะเกษอีกคันหนึ่งครับผม เป็น 6010 เครื่องที่ 1 โอ้ คันนี้งามครับผม จัดให้เต็มรูปแบบเลย อุปกรณ์นี่เพิ่มมาสองอย่างครับผม กระบอกซอยยกหางก็เสริมให้ครับ แล้วแต่ลูกค้าสั่ง หรือว่าสิเป็นกระบอก ซักข้างพวงมาลัยครับผม ก็สิจัดให้ลูกค้าเลย แล้วแต่ลูกค้าสั่ง แต่ว่าก็เพิ่มเงินอีกแค่นิดหน่อยครับ ได้รถบักอย่างงามเลยเด้อครับผม ได้รถบักอย่างงามเลย หวาย ห่วย เป็นผู้ใบเสียวไปเลยตัวนี่ ระวังเด้อ ระวังเด้อ โอ้ จักเหง้าไม้เหง้าหยังเด้ แม่นเหง้าไม้บ่นั่น ไปเลย เอ้ย เอ้ย เอาแล้วพี่น้อง เอาแล้ว โอ้ ระวังตอเด้อนะ พอแล้วมั้ง เจ้าหน่อย เจ้าหน่อย เอา ระวังตอ ระวังตอ โอ้ เอา เอา ลองเบิ่งกับฟอร์ดนี่มื้อนี้ ระวังตอ ระวังตอ อันนั้นก็สิเป็นต้นปอหูครับ ต้นปอหู เอ้ย ตัดรากเลย ตัดรากเลย ระวังลม ระวังลม เออ เรียบร้อย เอ้า ตอกันตัวนั้น โอ้ย พี่น้องเอ้ย โอ้ย ตอพร้าวใหญ่ ตอพร้าว ตอพร้าว มันใหญ่ มันใหญ่ ระวังลม ระวังลม อย่าแล่นซ้ำเด้อ อย่าแล่นซ้ำอีก ไปเลย ผมให้มันเต็มไปเลยหนองนี่ หนองนี่ขี้ดินมันงามครับผม ก็เลยสิให้ผู้ใบเพิ่นนิ่นแต่จุดนี้ล่ะครับนี่ นิ่นเลย นิ่นเลย ตอได้หั่น ตอ มันเป็นตอไฟไหม้ โอ้ เพิ่นสิเอาดินดอนนั่นมานำ มันตอฝังดินนำแน่อยู่หั่นนั่น เดี๋ยว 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 เดี๋ยวลากมานี่อีกจักสี่ห้าเทื่อครับผมนี่ เอามันหาบไปเลยนี่ หาบเลยเด้อ มันหาบเลย ส่วนนี้บ่น่าสิล่มดอกผมว่า เบิ่งล่ะ บ่น่าสิล่ม อัดลงมาเบิดเลย ไป เอ้ย พี่น้องเอ้ย ลองเบิ่งทีล่ะ เต็มใบมีดอาญะ เรียบร้อย หาบปึ๊บ บาดนี้ครับ ลองเบิ่ง สิเอาหาบปานใด เอามันหาบเลยเด้อ ให้มันเสมอกันไปเลยนี่ เออ แม่น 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 ให้มันเป็นหน้าเดียวกันไปเลยล่ะ ไปเลย เออ พุ้นละ โอ้ย ไปเลย เคลียร์ไปเลย ระวังตอ โอเค ผ่าน รถกายไปเลย เหยียบไปเลย อย่าถอยไปไกลเด้อ มันสิล่ม มา ลากมายาวๆ มาเลย ลงหนองนี่แหละครับพี่น้องนี่ หนองมันยังต่ำ ต่ำแฮงนะครับ หนองนี่ นี่ละ หม่องมือผมชี้นี่ละ โอเคเลย เห็นบ่ล่ะ ในการบาดนี้พี่น้องเลย เออ ไป ไปเลย ไป เหยียบอย่างเดียวเฮา เอ้ย พี่น้องเอ้ย พ่อใหญ่นายลาวนั่งเล็งเลยนะครับนี่ เอาน้ำเที่ยงมาวัดเลยว่าซั่น เบ้ย จารย์ใบเฮาใส่ โอ้ ช่วงนี้ไคแน่ครับ กินกะทำงานสบายแน่อยู่ ไปเลย โอ้ย เอ้ย โอ้ย พี่น้องเอ้ย ดินอยากซุ่มแน่เด้อหม่องนี้พี่น้อง อยากซุ่มแน่ อยากซุ่มแน่หม่องนี้ ระวัง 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 เลย ไป โอ้ย หัก โอ้ย ตามไม้บรรทัดเว้ย หักปั๊บเลยครับพี่น้องเอ้ย บ่ได้บ่ ไปเลย เอ้ย เออ เรียบร้อย ลองเบิ่งซะแล้ว เอ้ย งามปานหยัง ปานงัวงามคู่พี่น้องเอ้ย ไปเลย โอ้ ระวังมันสิล้มนี่ โอ้ย ระวังเด้อ ระวังเด้อ จารย์ใบเอ้ยนี่ เหลืออีกนู่นหนึ่งครับผมนี่ ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว ใกล้จะเป็นความจริงแล้วครับ ถ้าได้นู่นนี่ลงไปนี่ก็เรียบร้อยครับผมนี่ อาลาดเลยล่ะ เอ้ย พี่น้องเอ้ย เสียบหูเลย นี่แต่ปูนดอยต่อยว่ะ นี่ล่ะ สั่งไปเลยครับนี่ สี่เลย เบ้ย ลองเบิ่งทีละพี่น้องเอ้ย อ้อมมาพุ้นเลย ดันไปพุ้นเลย ไป โอเคเลย โอ้ย รูปให้งามปานหยังพี่น้องเอ้ย ของแท้ของดีมันต้องอยู่นี่ นี่ มันจะต่ำแน่อยู่หม่องนี้ มาเลย มาเลย โอ้ พี่น้องเอ้ย โอเค เข้าท่าปานเรือเว้ยเฮ้ย ใกล้แล้วครับ ใกล้แล้ว อีกประมาณ 3 ใบมีดครับผม ดันมาเลย ประมาณ 3 ใบมีดครับ อัดมายาวๆเลย เต็มใบมีดเลยเฮา วางลงใส่อย่างเดียวเลย บ่ต้องงวกหน้างวกหลังครับ โอ้ ลีลากินขาดเลย ลีลากินขาดครับผม สั่งจองได้เด้อครับเด้อ ผู้ใดต้องการรถไถฟอร์ดครับผม แต่ว่าต้องมีค่ามัดจำแหน่จักหน่อย อาจารย์ลาวก็สิเฮ็ดให้เลยครับพี่น้อง รถนี่ โอ้ น่าใช้อยู่ครับ ก็ถือว่าน้ำมันก็บ่ได้กินแฮงปานใดครับ พอใช้ พอใช้ฟอร์ดนี่ อ่ะ เรียบร้อยครับผม บัดนี้ ถ้าไผได้เบิ่งคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นำแหน่เด้อครับเด้อพี่น้องเอ้ย หรือว่าไผได้กดแล้วก็สิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆครับผม เดี๋ยวคลิปนี้ขออนุญาตจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผม